วางตรงข้างหน้าเลย
สวนลิ้นจี่อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวประชาชนสามารถเข้าชมและชิมลิ้นจี่ภายในสวนได้ฟรี โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ในช่วงหน้าร้อนนี้ต้นลิ้นจี่กว่า 400 ต้น บนเนื้อที่กว่า 30 ไร่ ซึ่งอยู่ที่บ้านดอนกลางใต้ หมู่ที่ 8 ตำบลธาตุ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี กำลังให้ผลผลิตเป็นจำนวนมากโดยที่สวนลิ้นจี่วารินชำราบมีจำนวน 400 ต้น ได้จัดเทศกาลลิ้นจี่ เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวประชาชน สามารถเข้าชมและชิมลิ้นจี่ภายในสวนได้ฟรี โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย โดยมีนักท่องเที่ยวและประชาชนให้ความสนใจ ต่างเข้าชมสวนตลอดไม่ขาดสาย คุณวิจิตราสุวรรณกูฏเจ้าของสวนลิ้นจี่ 400 ต้นได้กล่าวว่า สวนลิ้นจี่ปลูกมามากกว่า 40 ปีแล้ว มีจำนวน 400 ต้น สายพันธุ์ส่วนมากจะเป็นพันธุ์ค่อมสีแดง ถ้าเป็นสีอ่อนๆ เนื้ออ่อนๆ จะเป็นพันธุ์ฮงฮวย ปีนี้ผลไม้ลิ้นจี่ออกทุกต้น แต่ละต้นลูกโต รสชาติดี ที่สวนแห่งนี้ปลูกแบบอินทรีย์ ทางสวนได้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมสวน และสามารถเลือกซื้อกลับบ้านเป็นของฝากได้ในราคาหน้าสวน เพียงแค่กิโลกรัมละ 60 บาทเท่านั้น นอกจากได้เที่ยวชมและได้ชิมแล้ว ที่สวนยังมีคาเฟ่ให้ได้นั่งพักรับลมเย็นๆ ที่คาเฟ่วารินโฮมการ์เด้น ภายในสวนกับเมนูน้ำลิ้นจี่ปั่น หอมกลิ่นลิ้นจี่แท้ๆเย็นชื่นใจ และเครื่องดื่มอื่นๆอีกมากมาย บรรยากาศในสวนร่มรื่นมาก นักท่องเที่ยวสามารถชิมลิ้นจี่ในสวนได้ฟรี ซึ่งรสชาติของลิ้นจี่ในช่วงนี้ถือว่ากำลังพอดี อร่อย ลูกโต สีสวยงาม มีขนาดผลใหญ่ รสชาติหวานอมเปรี้ยว ไม่มีรสฝาด เนื้อหนา เปลือกบาง ไม่ต้องไปกินไกลถึงสมุทรปราการหรือเชียงใหม่ นักท่องเที่ยวที่สนใจสามารถเข้าเยี่ยมชมและเก็บลิ้นจี่ได้พิกัดสวนลิ้นจี่ อยู่ที่บ้านดอนกลางใต้ ตำบลธาตุ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงปลายเดือนพฤษภาคม ช่วงเวลาประมาณ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาทุกวัน หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0851049193
สวัสดีค่ะ วิจิตราสุวรรณกูฏค่ะ เป็นลูกสาวของเจ้าของสวนลิ้นจี่วารินชำราบค่ะ เป็นลิ้นจี่พันธุ์ค่อมนะคะพันธุ์เบาค่ะ ลูกไม่ใหญ่มากค่ะ แต่ตอนนี้รสชาติก็หวานกรอบค่ะ พื้นที่ 30 ไร่ ใน 30 ไร่เราจะปลูกระหว่างต้น 8 เมตรนะคะ แล้วก็ 30 ไร่มีประมาณ 400 ต้นค่ะ ออกผลทยอยออกวันนี้วันที่ 4 ค่ะ ก็คือจากนี้ไปประมาณ 1 เดือนก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ตลอดค่ะ1กิโล60 บาทค่ะ โปรโมชั่นก็คือเข้าสวนฟรีค่ะ ชิมได้เลยค่ะ เข้ามาชิมได้เลยค่ะตอนนี้นี่ ขายเฉพาะหน้าสวนค่ะ แล้วก็มีส่งราคาส่งต่างหากนะคะ เช่น มาปีนเองหรือว่าจะให้ทางสวนปีนให้ก็ได้ค่ะ แต่ที่หน้าร้านหน้าสวนนี่คือจะมีคนเก็บมาให้ไว้ที่เคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ ขอเชิญนะคะ เชิญ ชมลิ้นจี่วารินชำราบมีที่เดียวนะคะ ที่ก่อนถึงม.อุบลอยู่กม.8 นะคะ อยู่ฝั่งเดียวกับ อนามัย 10 ค่ะ สวนลิ้นจี่ลงพิกัดไปที่สวนลิ้นจี่ 400 ต้นก็ได้ค่ะ ค่ะ
เบอร์ติดต่อหน่อยค่ะ
ติดต่อที่เบอร์ 0851049193 ค่ะ